หญิงก็มีสองมือ จะฝ่าฟัน
เมื่อก่อนแม่ทำอาชีพทำแหนมขายจ้ะทำแหนมขายที่นี่มันก็เกิดการ ทำขึ้นมามันก็เกิดการเสียเร็วเสียง่ายแล้วแม่ก็ขาดทุนมาตลอดแม่ก็อดทนทำจนมันก็ขาดทุนจน <laughs> ไม่รู้จะทำไงจ้ะ
จะไปให้ถึงสักวัน จะก้าวไปมองวัน
พอขาดทุนก็ขาดทุนเรื่อยมาก็พอดีมาปรึกษากับแฟนว่าเราจะทำยังไงดีว่าทีนี้พอดีแฟนน่ะอยู่ที่ทำโรงหมู เราก็เลยมาทำแคบหมูกันเถอะไปว่างี้ก็เลยลองทำดีก็พอดีทำแล้วมันก็ขายดีพอขายดีปั๊บก็มีพัฒนากรชุมชนตำบลบ้านใหม่น่ะเขามาอบรมประมาณยื่นโครงการเนี่ยแม่ก็เลยไปกู้ยืมเขามาเพื่อมาต่อยอดจ้ะ
พร้อมหยัดยืน
มันมีประโยชน์มากๆเราก็ได้มีอาชีพอันเนี้ยเพื่อ ต่อแบบจนถึงชั่วลูกชั่วหลานแล้วก็คนในชุมชนเราก็มีรายได้อย่างผู้สูงอายุอย่างเงี้ยแกก็มีรายได้เสริมของแก จากที่แกต้องมีเงินรัฐบาลมาช่วยแกด้วยเดี๋ยวอันนี้แกก็มีรายได้พอได้ซื้อกับข้าวซื้ออะไรของแก ทุกวันแกก็ได้มีอาชีพของแกจ้ะ
ยังคงก้าวไป ความฝันที่มี
ยายมาใส่แคบหมู ได้วันละ300ก็ให้หลานไปโรงเรียนคนละ20 บาทสองคนก็40 บาทแล้วเหลือนั้นเอาไว้ทำบุญใหญ่ในครอบครัว
ด้วยสองมือหนึ่งใจจะไล่ตามความฝัน
อยากฝากถึงนะคะ กลุ่มต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของตำบลบ้านใหม่ หรือเป็น อำเภอเมืองทุกหมู่บ้านนะคะ ถ้าอยากจะต่อยอดสิ่งที่ดีๆนะคะ ก็เงินตัวนี้เราได้มาจากบทบาทสตรีหรือเงินของรัฐบาลนะคะ ถ้าเราจะยืมเงินตัวนี้เราสามารถยืมได้นะคะ ก็ยืมผ่าน พัฒนากรนะคะ ของจังหวัดนครราชสีมาเรานะคะ ถ้าพี่น้องอยากมีงานทำนะคะ หรืออยากตั้งกลุ่มอาชีพก็เชิญเลยนะคะ ดอกเบี้ยถูกมาก และขอขอบคุณนะคะ รัฐบาลด้วยนะคะ ที่ให้สิ่งดีๆกับ ชุมชนเรานะคะ เพื่อชุมชนเราจะได้มีงานทำนะคะ ไม่ตกงานต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ
ตามความฝัน และไม่ยอมแพ้แม้หมดหนทางด้วยเรี่ยวแรงที่ บอกหัวใจสู้ไหว ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ามาขวางทาง ให้รู้ว่าเราทำได้ ทุกๆสิ่ง
สร้างสรรค์พลังสตรีให้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศขอบคุณค่ะเฮ้
นี่แหละผู้หญิงแกร่ง